กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว Dark Shadow ในเกม Assassin in Boss District ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ไม่เก่งอังกฤษนะครับ ก็ต้องเล่นภาคนี้เพราะว่ามันหาภาคอื่นไม่ได้จริงๆ
My name is Detective Biles. There is a report about Slender Man appearance. And now from Booze District.
อะไรไม่เล่นเฮ้ย
I think I must collect all eight pages to uncover Slenderman identity.
เกมนี้ก็คือเราต้องหากระดาษนะครับ หลายคนก็ก็รู้ทุกคนแหละครับ เพราะว่าทุกคนก็ต้องเคยเล่นบ้าง แต่ว่าบางคนอาจไม่เล่นนะครับ อย่างรุ่นพี่ผมไม่ค่อยเล่นเกมนะ ก็น่าจะไม่รู้ฮะ ถ้าไม่ก็เกมนี้นี่ก็ไม่ต้องตกใจอะไรกันเลยฮะ ไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่ แต่ว่าบางทีมันโผล่มาเนี่ยผมถึงกับหัวใจแทบวายตายเลยทีเดียวเชียวทุยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว กระดาษอยู่ไหน นี่เรามาหากระดาษหรือเรามาเดินเล่นวะ มาทัวร์เมือง กระดาษอยู่หรือเปล่าครับ ถามเขาเขาจะตอบให้ปะวะ เสียงทำน่าจะทำให้เหมือนจริงนะครับ ก็ขออภัยถ้าเกิดเสียงไม่ตรงกับภาพ เพราะว่ากล้องนี้กล้องมันเป็นภาพชัดอย่างเดียวครับ มันไม่ยอมปรับปรุงเสียงให้เลยครับ พออัปเดตปุ๊บเท่านั้นแหละครับ มันปรับปรุงเสียงให้ แต่ภาพนี่ไปเลยฮะ ไม่รู้ปรับปรุงเพื่อ อย่าปรับปรุงเลยดีกว่าอย่างนั้นนะ เมืองนี่กว้างแค่ไหนวะ แล้วกระดาษมันก็หายากเลยนะเว้ย คืออันนี้ก็เหมือนเดิมเอ้ย Help me Help me เราเจอกระดาษแผ่นแรกฮะ และอันนี้เราไม่ได้มาเล่นหากระดาษนะครับ เรามาเล่นหา Slenderman ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ เป็นอะไร อาการหนักครับคุณผู้ชม ตอนนี้อาการกำเฮ้ย โอ้ย ตกใจนึกว่า Slenderman เห็นไอเนี้ย ไอเนี้ย นึกว่า Slender ชอบเผลอเล่นนอกจอ เฮ้ย ทำไมเกมที่มันแบบอย่างนี้กล้องมันไม่ค่อยกระตุกไอ้พวกคุกกี้รันที่อยากแคสนี่กระตุกจัง ก็สำหรับใครที่อยากดูผมเล่นเฮซซินที่เคยโพสในเฟซก็ตอนนี้กำลังถ่ายนะครับก็ไปถึง part เดี๋ยวจะเอาลงให้ครับ คงไม่มีใครนะฮะแล้วก็ถ้า subscribe กันจะดีมากครับ เฮ้ย เสียงอะไร subscribe กันบ้างก็ได้ ผมไม่ว่าฮะ subscribe ได้นะครับ ที่นี่ปลอดภัยไม่มีพี่สเลนนะ เดี๋ยวสักพักไม่ถึงสามวิพี่แกจะออกมา ก็คุณเฟลเกมว้าโอ้โอ้โอ้ยทำไมภาคนี้ไม่น่ากลัวจังวะ ภาพภาพไม่ภาพไม่ค่อย มันไม่ได้น่ากลัวคุณผู้ชมมันตกใจโผล่มาสูงอย่างกับเปรตโอ้ทายเกณฑ์ผมจะเล่นตานี้เป็นตาสุดท้ายอ่ะ
I think I must collect all eight pages to uncover Slenderman identity.
ตลกอ่ะพี่ พอแผ่นที่สองปุ๊บมาเลยอ่ะกำลังจะบอกว่าคุณเฟลเกมเมอร์บอกว่า part ที่มันจะมาประมาณประมาณไหนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นแปดใบนี่จะมาเต็มหน้าเต็มตาครับ คือเราจะแพ้ด้วยแล้วก็ชนะด้วยครับ ต้องขอบคุณคุณเฟลเกมเมอร์ที่บอก ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะฮะตกใจเป็นเอาไว้เฮ้ยอย่าออกมานะเฮ้ยอ่านนี้ต้องเก็บใหม่เลยพี่พอพี่จอมันหันยากอุ้ยอุ้ยเต็มหน้าเต็มตาเต็มหน้าเต็มตาโอ้โอ้ยโอ้ยหันไม่ได้หันไม่ได้อือหือผมมาเต็มหน้าแบบนี้พี่ผมไม่เล่นแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยว่าเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไร แล้วก็ฝาก subscribe และกดถูกใจกันด้วยครับ ก็เหมือนเดิมครับใครที่ดูของผมผ่านผ่าน Facebook นี่ก็ที่ผมแชร์จาก YouTube ลงเฟซนี่ก็เออไปกดไลค์ใน YouTube นะครับ ครับ ขอบคุณครับ